สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้ได้วางทีเดียวได้สี่ร้อยกว่าถ่าย ปลาทางนั้นเลย วันนี้พี่น้องเอ้ย สี่ร้อยกว่าถ่าย ปลาชิงช่างนี้เราก็ต้มแล้วเราก็พา ขึ้นบ้านไป อบให้แห้งนะพี่น้องเอ้ยเนี่ยปลาวันนี้ได้มากวันนี้ได้มาก วันนี้ได้สี่ร้อยกว่าถ่ายพี่น้องเอ้ยทีเดียวทีเดียวเวลามันมากก็มากกว่าเวลาวันไม่มีก็อด สี่ร้อยสี่ร้อยพี่น้องเอ้ยวันนี้ได้กันมากอะ ลูกน้องก็ตกกันวันหนึ่งแบบสองพันสามพันน่ะ วันนี้ เข้าบ้านแล้ว <laughs> วางทีเดียวไม่ยอม เข้าบ้านเป็นลมเป็นคลื่นพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ พอวางอวนเสร็จก็ พะคลื่นพะลม ดึงดึงหมดแล้วลมเนาะคลื่นเป็นลม ในทะเลมันอย่างว่าพี่น้อง ได้มากก็ไปมาดีใจ ปลาทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย เรือวิ่งเข้าบ้านโงกเงี้ยโงเงี้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ยปลาก็มากอยู่บนหลังคาใส่บนนี้ เออเป็นลมเป็นคลื่นยุงเดงดงเดงดงเดงหมดแล้ว
Rồi phải đã thành đấy.
เยเยโยกเยกโยนเยนโยกยากเจิงเยง
À đây nè. Rồi ไม่เห็นเลย ไม่โดนแล้วพอถนนข้ามมาเลย
ก็ขอสวัสดีว่าเพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์เห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะขาเล็กนะ <laughs> ฮะ ขาเล็กกดติดตามหน่อยไหมอ่ะ